สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงทำไมเราไม่ควรให้อาหารสดกับปลาหางนกยูงอย่างเดียวครับ คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมเองเลยครับ ถ้าเกิดใครติดตามผมมานานๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าปลาหางนกยูงที่ผมเลี้ยงเป็นปลาเกตเนี่ยครับจะชอบตายประมาณ 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือนที่นานสุดคือ 11 เดือนครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอายุเฉลี่ยของปลาหางนกยูงเขามีอายุประมาณ 1 ปีครับแต่ว่าผมเนี่ยเลี้ยงยังไงก็ไม่เคยถึง 1 ปีเลยครับผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวะผมก็เลยทำการไป research หาข้อมูลมาครับแล้วก็พบข้อมูลนี้ครับที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน คือระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึมเป็นส่วนสำคัญของปลานกยูงของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่การที่เราให้อาหารสดกับปลานกยูงอย่างเดียวนะครับจะทำให้ปลานกยูงตัวนั้นเนี่ยครับได้รับโปรตีนที่สูงมากครับแต่ว่าสารพิเศษเนี่ยจะน้อยสารพิเศษพวกนี้ก็จะมีพวกคลอโรฟิลพวก zinc พวกวิตามินนู่นนั่นนี่นะครับซึ่งอาหารสดเนี่ยมีน้อยมากครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบการสร้างฮอร์โมนแอนติบอดีระบบการเผาผลาญของปลานกยูงเนี่ยครับที่เราให้แต่อาหารสดอย่างเดียวเนี่ยจะค่อนข้างต่ำมากครับเพราะว่าปลานกยูงเขาเนี่ยไม่มีกระเพาะอาหารเหมือนอย่างคนเราเว้ยเราจึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยครับในการผสมเข้าไป และปกติสารอาหารพวกนี้นะครับมันจะอยู่ในอาหารเม็ดพวกอาหารแห้งแบบนี้นะครับเราจึงจำเป็นต้องใส่จุลินทรีย์เข้าไปเสริมครับเพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้จะสามารถทำให้ปลานกยูงนะครับสามารถดูดซึมสารอาหารพวกนี้จากอาหารแห้งได้ดีมากยิ่งขึ้นครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือปลานกยูงเขาไม่มีกระเพาะเหมือนคนเรา คือไม่ใช่แบบว่ากินวิตามินซีไปปุ๊บแล้วมันจะลงไปสามารถย่อยสลายได้เลยปลานกยูงเขาไม่มีกระเพาะ เราจึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยตัวเสริมให้เขาครับจุลินทรีย์นะครับเลยเป็นตัวช่วยเสริมนะครับในการดูดซึมพวกธาตุต่างๆ A B C พวกคลอโรฟิลพวก zinc อะไรอย่างนี้นะครับคลอโรฟิลเนี่ยครับจะช่วยให้ปลานกยูงนะครับมีสีสันที่สวยสดขึ้นครับส่วน zinc เนี่ยครับจะช่วยในเรื่องทำให้ปลานกยูงของเราเนี่ยครับเติบโตดียิ่งขึ้นครับเท่าที่ผมพูดมาประมาณนี้ทุกคนคงจะพอแบบนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรให้อาหารสดอย่างเดียวกับปลานกยูงเพราะว่าปลานกยูงเขาไม่มีกระเพาะเขาไม่สามารถย่อยได้เว้ยและในอาหารสดเนี่ยคือเขาก็จะไม่มีพวกธาตุ zinc ไม่มีพวกคลอโรฟิลต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าอาหารเม็ดเนี่ยครับอาหารแห้งเนี่ยเขาจะมีผสมพวกนั้นเข้าไปอยู่ แต่ว่าก็จะติดปัญหาครับคือปลานกยูงไม่มีกระเพาะเขาก็จะสามารถดูดซึมค่อนข้างยากครับเราจึงจำเป็นจะต้องหาตัวช่วยมาให้เขาก็จะเป็นจุลินทรีย์นั่นเองครับแล้วข้อเสียนะครับที่เกิดจากการให้อาหารสดอย่างเดียวนะครับคือน้องปลาเนี่ยครับจะโตไวตัวใหญ่ครับแต่ว่าจะอายุสั้นครับเพราะว่าน้องปลาเขาเนี่ยอ้วนครับพอน้องปลาเขาอ้วนเนี่ยอายุเขาก็จะสั้นลงไปตามครับเพราะว่าระบบเผาผลาญของเขาเนี่ยไม่ดี คือเรื่องนี้ผมไม่แปลกใจเลยครับเพราะว่าปกติแล้วฟาร์มส่วนใหญ่ที่เขาเป็นสายประกวดเนี่ยครับเขาก็จะเน้นให้แต่อาหารสดกันอย่างเดียว อย่างเช่นอาร์ทิเมียสดกับไรแดงใช่ไหมครับปลาที่ประกวดเนี่ยโอ้โห body ค่อนข้างใหญ่มาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอายุจะไม่ค่อยยืนครับส่วนมากจะไม่ถึง 1 ปี เท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับประมาณ 2 ปีนี้คือปลาผมไม่มีตัวไหนถึง 1 ปีเลย แล้วปลาพวกนั้นนะครับก็เป็นปลาที่ผมซื้อมาจากสายพันธุ์ลูกที่ได้แชมป์เลยครับก็คือได้มาจากสายตรงจากฟาร์มเขาเลย คือไม่ใช่เป็นปลาที่แบบเป็นปลาถุงปกติที่เขาเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะครับจะเป็นปลาที่เลี้ยงด้วยอาหารสดทั้งนั้นที่ผมซื้อมา มันเลยมีอายุที่ค่อนข้างน้อยมากครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ครับปลาบ้านผมเนี่ยเลี้ยงได้เป็นปีเลยยังไม่ตายทำไมของพี่เลี้ยงได้แป๊บเดียวตายล่ะครับเพราะว่าการให้อาหารเนี่ยครับก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ปลานกยูงเนี่ยครับมีอายุนานขึ้นเพราะว่าระบบการเผาผลาญของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีครับถ้าเกิดให้แต่อาหารสดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการให้อาหารปลานกยูงแล้วเนี่ยเราควรที่จะต้องให้อาหารสดนะครับ 80% นะครับส่วนอาหารเม็ดที่ผสมจุลินทรีย์เนี่ยครับควรจะให้อยู่ประมาณ 20%นะครับอาหารเม็ดพวกนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นอาหารเสริมของคนเราแหละครับทุกคนสมมติว่าผมเนี่ยไม่กินผักเลยตลอดชีวิต ผมก็จะขาดสารอาหารไปเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปซื้อวิตามินเนี่ยครับหรือแบบว่าน้ำพงน้ำผักอะไรก็ตามที่มันมีวิตามินนั้นอยู่แล้วเราก็กินเสริมเข้าไปก็เหมือนกับน้องปลาเลยครับน้องปลาเนี่ยเขาก็ต้องการได้รับวิตามินเสริมเหมือนกันแต่ซึ่งน้องปลาเนี่ยเขาไม่สามารถย่อยได้เราจึงจำเป็นจะต้องใช้จุลินทรีย์เพื่อเป็นตัวช่วยให้กับน้องปลาเขานะครับและหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยต่อว่าแล้วจุลินทรีย์เนี่ยมันคืออะไรครับพี่ผมไม่รู้เรื่องเลยคือจุลินทรีย์เนี่ยครับถ้าเกิดทุกคนลองไป search ดูตาม Google ตาม YouTube นะครับมันก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากเลยวิธีการทำนู่นนั่นนี่มันก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จากกากมะพร้าวจุลินทรีย์โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้มาเจาะลึกให้ทุกคนดูนะครับว่าจุลินทรีย์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์อะไรแต่ว่าเราไว้ติดตามชมในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่าเราจะต้องใช้จุลินทรีย์แบบไหนทำยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรให้อาหารสดกับน้องปลาอย่างเดียวเพราะว่าส่วนตัวตอนนี้ของผมหลังจากที่ผมหาข้อมูลแล้วผมมาเจอข้อมูลเนี้ยผมก็เริ่มเปลี่ยนการให้อาหารครับคือตอนนี้ผมก็มีจุลินทรีย์ของผมใช่ไหมแล้วผมก็เอาไปผสมกับทั้งอาหารสดแล้วก็อาหารเม็ดเลยให้น้องปลาเขาเนี่ยกินไปพร้อมๆกันเลยช่วงนี้น้องปลาของผมก็จะไม่มีปลาป่วยครับเท่าที่เลี้ยงเยอะๆเนี่ยคือแบบไม่ป่วยเลยแล้วตอนนี้ก็มีปลาอยู่ตัวหนึ่งเว้ยเป็นสายพันธุ์พิงกุครับซึ่งน้องปลาพิงกุของผมเนี่ยตัวพ่อเขาเนี่ยตายไปประมาณเดือนที่แล้วครับอายุผมจำไม่ได้นะน่าจะเกือบปีครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเมียยังอยู่แต่ว่าเริ่มอาการไม่ดีแล้วแต่ว่าตอนนี้ตัวเมียอายุเกินปีแล้วครับผมก็คิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นส่วนสำคัญมากเลยที่ทำให้ปลานกยูงพิงกุของผมตัวเมียตัวนี้ครับอยู่ได้ยาวนานมาถึงทุกวันนี้ครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ